ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมในวันนี้กันนะครับ เราก็ไปดูตัวเด็ด วี ไอ พี ในกลุ่มที่ก็ได้แจกไปก่อนครับ ซึ่งทีเด็ด วี ไอ พี ก็เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกนะครับ ที่ดินาโมเคียฟก็พบกับทางด้านปาร์ติซานเบลเกรด โดยที่ในช่วงครึ่งแรกนะครับดินาโมเคียฟก็มาโดนลูกจุดโทษออกนำเร็วไปก่อนตั้งแต่ในช่วงนาทีที่ ยี่สิบสอง แต่ก่อนที่จะหมดเวลาครึ่งแรก ห้า นาทีนะครับดินาโมเคียฟก็มากด สาม ประตูรวดทำให้จบครึ่งแรกทีมก็นำไปก่อนถึงสกอร์ สามต่อหนึ่ง แต่พอมาในช่วงครึ่งหลังนะครับแม้ว่าปาร์ติซานเบลเกรดจะมาทำได้อีกหนึ่งประตูก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแนวรุกของดินาโมเคียฟในเกมนัดนี้ก็คมจริงๆ ซึ่งจบเกมผลก็เป็นไปตามคาดครับดินาโมเคียฟก็เป็นฝ่ายเอาชนะปาร์ติซานเบลเกรดไปได้ก่อนตามคาดที่สกอร์ หกต่อสอง ซึ่งกับแนวทางทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมส่งไปก็ให้อยู่ทางฝั่งของดินาโมเคียฟนะครับและก็แน่นอนว่าแนวทางในคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆกันเลยครับส่วนในทีเด็ดหน้าช่องทั้งห้าคู่นะครับก็มีเกมที่ลีกาสก็แพ้กับโบโดกิมไปขาดลอยเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นที่ไม่มาตามเป้า ส่วนในคู่อื่นๆที่เหลือไม่ว่าจะเป็นจากเกโลเนียฟาเรนวาลอซี่และเฟเนบาเช่ทุกคู่ก็ยังมาตามนัดเข้าเป้าและก็ได้เฮกันอย่างเต็มที่ทุกคู่ครับสำหรับท่านใดนะครับต้องการทีเด็ดดีๆแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัว โดยที่ในไลน์นี้ครับก็จะมีทีมงานคอยหาข้อมูลดีๆมาฝากกันและก็คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับถ้าหากใครที่ชื่นชอบแนวทางดีๆแบบนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยครับแอดไลน์กันมาเยอะนะครับกับโปรแกรมกลางสัปดาห์แบบนี้เราก็จะอยู่กันกับโปรแกรมในเวทียุโรปกันเหมือนเช่นเคยซึ่งในวันนี้ครับกับโปรแกรมประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกมเดือดๆมันๆก็จะเป็นโปรแกรมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกทั้งสองรายการเลยครับโดยที่เกมที่ผมได้คัดสรรมาฝากกันก็จะมีห้าคู่ด้วยกันในวันนี้ซึ่งในสองเกมแรกครับก็จะเป็นโปรแกรมในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกที่คู่แรกครับ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าจะพบกับทางด้านโบแรกบันจา เกมคู่ที่สองครับลูโดโกเดตก็จะพบกับทางด้านดินาโมมินและเกมคู่ที่สามเซลเย่ก็จะพบกับทางด้านสโลวานบาติสลาวาและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับซึ่งในตอนนี้ครับผมก็ได้สร้างช่องทางในการติดต่อก็เพื่อเอาไว้พูดคุยกันสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีอุดมการณ์เหมือนกันหรือต้องการทัศนะเพิ่มเติมก็ยังสามารถพูดคุยในไลน์กลุ่มได้เลยครับโดยก็เพียงแค่แอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวหรืออีกหนึ่งช่องทางครับก็ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ทางทีมงานก็ได้ขึ้นให้ไว้บนหน้าจอได้เลยครับซึ่งเกมคู่แรกครับลิก้า เอฟ ซี ก็พบกับทางด้านสลาสวอรอกราวโดยที่ในเกมนี้ก็จะลงสนามกันในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับและกับราคาไม่กั้นกดเกมที่เปิดมาก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ในเลทแรกสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านลิก้า เอฟ ซี ครับซึ่งถ้าเรามาดูจากโปรแกรมที่เขาลงสนามในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ดูจะได้เปรียบทางฝั่งทีมเยือนเรื่องสภาพร่างกายครับเพราะถ้าดูจากโปรแกรมที่ลงสนามก็จะเป็นเกมอย่างเป็นทางการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเกมฟุตบอลถ้วยในประเทศและเกมลีกที่ยังคงเข้มข้นอยู่ซึ่งกับผลงานที่ออกมาครับลิก้า เอฟ ซี ก็ยังมีผลงานที่ดีสุดเพราะห้าเกมหลังสุดก็มีสะดุดเสมอมาในเกมนัดเยือนเพียงแค่นัดเดียวและที่สำคัญนะครับผลงานในสามเกมหลังลิก้า เอฟ ซี ก็ยังคว้าชัยมาได้สามเกมติดจากการบุกไปเอาชนะ เอฟ เอช เค ไลปายัสมา สามต่อศูนย์ บุกไปเอาชนะ เอฟ เค เวนสปีนมาอีก สามต่อศูนย์ ครับและในผลงานในเกมนัดล่าสุดพวกเขาก็ยังเปิดบ้านถล่มเจียวกาว่าไปอีกด้วยสกอร์ หกต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างสลากวล็อกราวแม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกมหลังจะมีเกมที่แพ้มาเพียงแค่นัดเดียวเหมือนทางฝั่งเจ้าบ้านก็ตามนะครับแต่กับผลงานที่ทำได้พวกเขาก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่สองเสมอสองและแพ้มาอีกหนึ่งเกมโดยที่ผลงานในสองเกมหลังสุดนะครับสลากวล็อกราวก็เปิดบ้านเจ้าให้กับทีมรองบอลอย่างทางด้านมาลาดาโบเลสลาไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งแล้วในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังต้องเป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอเลียเซกอดอนไปแบบผิดคาดและหักปากกาเซียนไปที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไม่กั้นในตอนนี้ครับจากเรทแรกที่เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคาเสมอกันเท่านั้นโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนนะครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านลิก้า เอฟ ซี เรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดหก แต่ถ้าอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างสลากวล็อกราวเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หนึ่ง ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปทางฝั่งเจ้าถิ่นมากกว่าครับซึ่งถ้าดูจากเรทราคาที่ก็มีการปรับตัวลงมาในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าโอกาสที่ทั้งคู่ก็จะจบเจ้าไปในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยครับแต่ถ้าเราจะมาดูถึงเรื่องความได้เปรียบทั้งสภาพแวดล้อมของสนามและสภาพร่างกายของทั้งคู่แล้วในมุมมองของผมครับทางฝั่งของเจ้าบ้านก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมากกว่าและยิ่งในตอนนี้ครับสลากวล็อกราวก็ยังเพิ่งโชว์ฟอร์มบูจากเกมลีกในนัดที่ผ่านมาอีกดังนั้นสำหรับเกมคู่นี้ผมก็ไม่คิดนานขอเลือกอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านก็น่าจะเก็บชัยไปได้มากกว่าในเกมนัดแรกครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่ยูริก้าท้าชนครับ เกมต่อมาครับเราก็จะไปกันที่เวลาเที่ยงคืนตรงซึ่งในเกมนี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างดินาโม บาตูมี่จะพบกับเดซิทูซี่และกับเรทราคาเมกันก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งตรงในเรทราคาแรกครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าเราจะมาดูสถิติย้อนหลังในการเจอกันแล้วทั้งสองทีมก็ยังไม่เคยโคจรมาเจอกันแม้แต่เพียงแค่ครั้งเดียวโดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านดินาโม บาตูมี่พวกเขาก็เพิ่งจะอกหักตกรอบคัดเลือกจากรอบแรกจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆโดยการพลาดท่าโดนทางด้านโดโกเรตรัชกาดเขี่ยตกรอบมานะครับโดยที่พวกเขาก็แพ้ไปเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้นและแม้ว่าในช่วงห้าเกมหลักครับดินาโม บาตูมี่ก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่สองเกมแต่กับสถิติผลงานที่ออกมาแบบนี้ซึ่งถ้าจะมาเปรียบเทียบกับทางฝั่งทีมเยือนดินาโม บาตูมี่ก็ยังโชว์ฟอร์มโชว์ผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ดีนะครับและกับผลงานที่ทำได้ก็เก็บชัยชนะมาได้สองเสมอสองและแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวโดยที่ผลงานในสองเกมหลังสุดนะครับดินาโม บาตูมี่ก็บุกไปแพ้กับโดโกเรตรัชกาดมาสามต่อหนึ่งก่อนที่พวกเขาครับจะกลับมาแก้ตัวได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเดซิทูซี่ครับผลงานในช่วงห้าเกมหลังพวกเขาก็ยังคงไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวและทางฝั่งของเดซิตูซี่ก็ยังเป็นทีมที่เพิ่งจะตกรอบคัดเลือกมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเช่นกันซึ่งกับผลงานที่เดซิทูซี่ทำได้ในห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังแพ้ไปถึงสี่เกมครับและก็มีเสมอมาเพียงแค่เกมเดียวโดยที่ผลงานในสองเกมหลังครับเดซิทูซี่ก็บุกไปแพ้กับเดอะนิวเซนมาก่อนถึงสามต่อศูนย์ก่อนที่พวกเขาก็จะมาเปิดบ้านไล่ตามตีเสมอเดอะนิวเซนมาในเกมเลกที่สองมาด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับเรทราคาในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนถ้าเราทางฝั่งเจ้าบ้านดินาโม บาตูมี่เรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ครับแต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนอย่างเดซิทูซี่เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์เจ็ด และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านมากกว่าในตอนนี้ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากกระแสที่ออกมาบวกกับสถานะราคาค่าน้ำที่ได้โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปในเกมนัดแรกนั้นโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็มีสูงเลยทีเดียวครับและอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผมคิดว่าดินาโม บาตูมี่จะเอาชนะไปได้ในเกมนัดนี้ก็คือผลงานของพวกเขาในตอนนี้ครับที่ก็ยังคงสม่ำเสมอมากกว่าทางฝั่งทีมเยือนแม้ว่าอาจจะมีสะดุดบ้างเป็นบางเกมในนัดเยือนครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่ดินาโม บาตูมี่นัดนี้มีเฮครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่สามครับโดยในเกมนี้ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าจะพบกับทางด้านโบแรกบันจาและกับราคาไมก้านก่อนเกมที่ให้มาเลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้าน พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าในเกมรอบคัดเลือกรอบที่สองนี้พวกเขาก็เป็นทีมวางครับโดยกับผลงานที่ลงสนามไปในช่วงนี้ก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งสามเกมที่ลงสนามและแม้ว่ากับเกมในนัดแรกที่เปิดหัวมา พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าจะโชว์ฟอร์มสวยด้วยการเอาชนะ เอ อี เค ลานาคามาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแต่กับผลงานในสี่เกมหลังสุดครับทั้งๆที่ก็มีหลายเกมที่ถูกยกให้เหนือกว่าก่อนลงสนามแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าฟอร์มหลุดลงไปได้อย่างไรที่ถึงขั้นก็แพ้มาถึงสี่เกมติดโดยที่ผลงานในสองเกมหลังสุดนะครับพวกเขาก็แพ้กับทางด้านแซงกิลุสไปสองต่อหนึ่งแล้วอีกหนึ่งเกมก็เพิ่งจะแพ้กับทางด้านวิเทสอาร์เฮมมาในเกมนัดที่ผ่านมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนะครับซึ่งถ้าเราดูจากชื่อชั้นแล้วพวกเขาก็เป็นรองทางฝั่งเจ้าถิ่นอยู่เอามากๆแต่กับเส้นทางในรอบที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะผ่านทางด้านอิงนาเทียมาแบบจนต้องลุ้นถึงการดวลจุดโทษในเกมนัดสุดท้ายซึ่งกับผลงานในช่วงห้าเกมที่ผ่านมานะครับถ้าจะดูจากโปรแกรมแล้วทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบเล็กบันจาก็แทบจะยังไม่เคยเจอกับทีมที่มีชื่อชั้นเหนือกว่าพวกเขาเลยก็จึงทำให้สถิติที่ทำได้ในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะมาได้สามเกมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับโดยที่ผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับโบแรกบันจาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับอิงนาเทียมาที่สกอร์สองต่อหนึ่งและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้นะครับจากเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาโดยก็ไปอยู่ที่ราคา สองจุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้าน พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหกแปด แต่ถ้าเราเลือกอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบแรกบันจาเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้สูงถึงราคา สองจุดหนึ่งสี่ ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าในตอนนี้ปัจจัยหลักๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกระแสที่ออกมาก็ดีหรือเรทราคาค่าน้ำจากการปรับตัวขึ้นมาของแฮนดิแคปมาก็ดีแต่ถ้าเราจะเอาปัจจัยทั้งหมดมาวัดกับผลงานในตอนนี้แล้วโอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะยิงเกินสองประตูในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสน้อยเอามากๆเลยนะครับก็เพราะว่ากับผลงานที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วก็เพราะกับผลงานที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่า พี เอ โอ เค ก็ยังถามหาชัยชนะของตัวเองยังไม่ได้มาถึงสี่เกมติดต่อกันดังนั้นในเกมคู่นี้ก็ไม่คิดนานครับขอเลือกลองทางฝั่งทีมเยือนโบแรกบันจาไปในราคาที่ สองจุดสองห้า ก็น่าจะดีที่สุดครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่เกมนี้ไม่ได้ถึงสองขอเลือกลองโบแรกบันจาครับ หลังจากไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกรอบที่สองคู่แรกมาแล้วเราก็มาต่อในคู่ที่สองที่จะลงสนามกันในเวลาตีหนึ่งตรงกันครับโดยที่ในเกมนี้ครับลูโดโกเรตก็จะพบกับทางด้านดินาโมมินและกับราคาไมก้าที่ให้มาในเกมนี้เลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากโปรแกรมที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับทั้งคู่ก็ต้องลงสนามในเกมรอบคัดเลือกรอบแรกมาด้วยกันทั้งสองทีมโดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านลูโดโกเรตพวกเขาก็ผ่านทางด้านดินาโมบาตูมี่มาได้ด้วยการเอาชนะไปได้ในรังของตัวเองไปได้สกอร์สามต่อหนึ่งแล้วก็บุกไปแพ้มาเพียงแค่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์เท่านั้นโดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดนะครับลูโดโกเรตก็เปิดบ้านเอาชนะ ซี เอส เค เอ โซเฟียในลีกบัลแกเรียมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับผลงานในรอบที่ผ่านมาพวกเขาก็ผ่านทางด้าน เอฟ ซี พิวนิกมาได้โดยการเปิดบ้านเจ้าไปก่อนที่สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ก่อนที่จะบุกไปเก็บชัยชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็จึงทำให้ผลงานของดินาโมมินในตอนนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับเพราะจากภาพรวมในสิบเอ็ดเกมหลังสุดพวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครแถมก็ยังเป็นฝ่ายคว้าชัยมาได้ถึงเก้าเกมและถ้าจะให้เทียบกับฟอร์มของทั้งคู่ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันของมวยถูกคู่อีกหนึ่งเกมถึงแม้ว่าทางฝั่งลูโดโกเรตชื่อชั้นของพวกเขาก็อาจจะเหนือกว่าครับแต่ในเรื่องความฟิตพวกเขาก็อาจจะเป็นรองทางฝั่งทีมเยือนแต่ในเรื่องความฟิตความพร้อมของสภาพร่างกายพวกเขาก็อาจจะเป็นรองทางฝั่งทีมเยือนพอลูโดโกเรตครับก็ลงเตะเกมอย่างเป็นทางการมาเพียงแค่สามนัดในรอบหนึ่งเดือนเท่านั้นและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มาในตอนนี้ครับจากเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า แต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านลูโดโกเรตเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างดินาโมมินนะครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสี่ และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ซึ่งถ้าจะให้ดูในตอนนี้นะครับแม้ว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านลูโดโกเรตพวกเขาก็จะยังคงมีผลงานที่ทำได้ดีอยู่ในช่วงนี้แต่ถ้าเรามาลองดูดีๆถ้าจะให้เทียบกับความสม่ำเสมอแล้วทางฝั่งของทีมเยือนอย่างดินาโมมินพวกเขาก็ยังคงไม่เป็นสองรองใครนะครับแม้ว่าจะมีบางเกมที่หลุดเสมอไปก็ตามและถ้าจะให้เอาผลงานไปวัดดูจากเรทราคาที่ก็เปิดมาสูงถึงราคา หนึ่งจุดสองห้า อยู่แบบนี้ทางที่ดีก็ขอเลือกเชียร์ตามกระแสต่างประเทศอยู่ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะดีกว่าครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ดินาโมมินกินนิ่มได้ มาถึงเกมในคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับซึ่งในเกมคู่นี้ก็จะลงสนามกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งโดยเจ้าบ้านเซลเย่ครับก็จะพบกับทางด้านสโลวานบาติสลาวาและกับราคาไมกันก่อนเกมที่เปิดมาเลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ทั้งสองทีมก็ผ่านเกมในรอบคัดเลือกรอบแรกมาโดยถ้าจะมาเปรียบเทียบกับผลงานที่ออกมาในช่วงห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมในตอนนี้สถิติผลงานที่ออกมาก็ยังเก็บชัยชนะมาได้สี่เกมและก็แพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมเท่ากันเลยครับในตอนนี้ซึ่งผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเซลเย่นะครับในรอบที่ผ่านมาพวกเขาก็ผ่านทีมอย่าง เอฟ ซี ฟอร่าทารินมาได้ด้วยการเก็บชัยชนะมาได้ในการเจอกันทั้งสองเกมโดยที่ในเกมนัดแรกครับก็บุกไปเอาถล่มชนะมาได้ก่อนด้วยสกอร์ถึงห้าต่อศูนย์แล้วเกมต่อมาก็ยังมาปิดจ็อบกับการเอาชนะไปได้ในรังเหย้าของตัวเองอีกด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมานะครับเซลเย่ก็ยังทำผลงานได้ดีในเกมลีกอีกโดยการเปิดบ้านเอาชนะ เอ็น เค Bravo ทีมอันดับที่ สี่ มาได้ด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่ง โดยที่ผลงานอันดับตารางคะแนนในลีกตอนนี้เซลเย่ก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงของลีกสโลวีเนียในตอนนี้ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนสโลวานบาติสลาวานะครับในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะ เอฟ ซี สตูก้ามาได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ซึ่งกับผลงานในเกมก่อนหน้านะครับก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี สตูก้ามาได้ในเกมนัดแรกและกับผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้พวกเขาก็ผ่านเข้ามาสู่ในรอบคัดเลือกรอบที่สองนี้โดยการเอาชนะ เอฟ ซี ซูก้าไปได้ทั้งสองเกมโดยสกอร์รวมก็อยู่ที่ หกต่อสาม ครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับจากเรทแรกก็เปิดมาที่ราคาเสมอกันครับแต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาก็ไปเป็นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนนะครับถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นเซลเย่เรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า แต่ถ้าเราทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างสโลวานบาติสลาวาครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดหก และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็มีการเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านเซลเย่มากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเซลเย่ในตอนนี้ก็น่ากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักอยู่แต่ถ้าเราจะมาว่าจากชื่อชั้นและผลงานบวกกับความเก่าในเวทียุโรปของทางฝั่งทีมเยือนแล้วในเกมนี้โอกาสที่ทางฝั่งของสโลวานบาติสลาวาจะมาบุกแบ่งแต้มไปได้ก่อนนั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับและสำหรับในเกมคู่นี้กับมุมมองของผมแล้วผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะบุกมาเก็บแต้มในเกมนัดแรกได้มากกว่าครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่สโลวานงานดีครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก่อนที่เราจะจบคลิปเราก็มาสรุปแนวทางที่ได้ให้ไว้กันก่อนโดยเกมคู่แรกครับริก้า เอฟ ซี ก็จะพบกับทางด้านสลาสวอล็อกราวซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านริก้า เอฟ ซี กับราคาที่ให้ไปในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาเสมอกันครับ เกมคู่ที่สองดินาโม บาตูมี่จะพบกับทางด้านเดซิช ทูซี่ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดินาโม บาตูมี่กับเรทราคาเมกาที่ให้ไปนะครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคาหนึ่งลูก เกมคู่ที่สามครับ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าก็จะพบกับทางด้านโบแรกบันจาและกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนโบแรกบันจากับเรทราคาเมกาที่ให้ไปครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา สองจุดสองห้า เกมคู่ที่สี่ครับลูโดโกเรตก็จะพบกับทางด้านดินาโมมินและกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนดินาโมมินและกับราคาที่ให้เลือกจิ้มก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับ และกับเกมคู่สุดท้ายคู่ที่ห้าครับเซลเย่ก็จะพบกับทางด้านสโลวานบาติสลาวาซึ่งกับแนวทางที่ผมให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนสโลวานบาติสลาวาและกับเรทราคาที่ให้เลือกเชียร์ก็ให้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ และก่อนจะจากกันนะครับก็อย่าลืมกับช่องทางติดต่อที่ได้ให้ไปกับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือถ้าหากชื่นชอบถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดหัวใจให้กันด้วยครับและสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ